วันศุกร์แบบนี้เดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวต้องเพิ่มความระมัดระวังครับคุณผู้ชมเพราะช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนครับปรากฏว่ามีรถพ่วงครับไปพุ่งชนประสานงากับรถ10ล้อแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยครับ
พี่ ติดภายในป่ะออกไปได้ยังคน
เนี่ยครับเป็นจังหวะที่กู้ภัยถามเลยนะว่าช่วยออกมาได้หรือยังคนที่อยู่ในรถคันเกิดเหตุไฟกำลังลุกท่วมเลยครับคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุบนถนนเลี่ยงเมืองบางบานที่อยุธยาครับทั้งดับเพลิงทั้งอาสากู้ภัยอยุธยาไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุเป็นเส้นทางกำลังก่อสร้างมีทางเบี่ยงเลนไปเจอรถบรรทุกพ่วงชนประสานงากันแล้วก็มีไฟลุกไหม้มีคนบาดเจ็บ1คนเป็นคนขับรถพ่วงอายุ38ปีครับส่วนคนขับรถบรรทุกที่ติดอยู่ในรถอีก1คันเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเร่งดับไฟครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไฟเนี่ยลามลุกเข้าไปไหม้คนที่อยู่ในรถครับแล้วผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า10ล้อเนี่ยวิ่งมาจากอำเภอผักไห่แซงมาด้วยความเร็วครับพอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางเบี่ยงซ้ายแล้วก็เป็นทางร่วมก็ชนประสานงานกับรถบรรทุกที่วิ่งมาอย่างแรงเลยนะครับจนคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยร้องขอความช่วยเหลือแล้วคนที่ติดอยู่ในรถเนี่ยออกมาไม่ได้ก็ร้องขอความช่วยเหลือเช่นเดียวกันตำรวจสภ.บางบานก็เข้าไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุแล้วตอนนี้รอมีการสอบสวนผู้บาดเจ็บแล้วก็ติดตามญาติของผู้เสียชีวิตมารับศพต่อไปครับ
พอชนได้แป๊บเดียวผมลงรถมานี่ไฟมันลุกแล้วครับ
ไฟลุกเลย
แล้วมันเป็นแก๊สผมที่ถอยหลังเข้าแล้วน้าคนที่เสียชีวิตแกเรียกผม
เรียกให้ช่วย
ให้เรียกให้ช่วยผมก็ไม่กล้าเข้าครับสารแกว่า
ตอนนั้นเริ่มลุกแรงยัง
โอ้โหแรงจัดแล้วครับไล่แก๊สนี่มันรั่วตลอดเลยมันออกตลอด
แรงจัด แก๊สก็ฟู
แล้วแกก็เรียกโหช่วยพี่ด้วยผมไม่กล้าเข้าครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีคุณผู้ชมคะเป็นรถเขาบอกว่าบรรทุกพ่วงที่บรรทุกแร่หินนะคะพุ่งข้ามเลนไปชนกับรถกระบะก็ทำให้คนที่อยู่ในรถกระบะเสียชีวิต3คนเลยคุณผู้ชมแล้วทีนี้พอไปตรวจสอบปรากฏว่ารถบรรทุกพ่วง18ล้อที่มีการบรรทุกแร่หินมีผ้าใบคลุมเนี่ยไปชนกับกำแพงแล้วก็เกิดไฟลุกท่วมส่วนคนขับรถบรรทุกพ่วงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนอกจากนี้ในรถกระบะคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต3คนก็คือพ่อแม่ลูกลูกชายอายุ10ขวบเท่านั้นนะคะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ทราบเบื้องต้นว่าพ่อแม่ที่เสียชีวิตทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีค่ะก็พาลูกชายอายุ10ขวบนี่แหละซึ่งตอนนี้ปิดเทอมไปทำงานด้วยโดยพ่อเป็นคนขับลูกชายนั่งเบาะข้างพ่อค่ะส่วนแม่นั่งอยู่บริเวณแคบด้านข้างหลังจากที่เจ้าหน้าที่นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้ทั้ง3คนก็ส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทโดยพบว่าลูกชายอายุ10ขวบนั้นมีสภาพศีรษะขาดเลยนะคะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะเพราะฉะนั้นขับรถต้องเพิ่มความระวังนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ ครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ